ทุกเขตไหมชายแดนเนี่ย
ผมส่งไปทั้งหมด265เขต กับ
265 เขต
62บัญชีรายชื่อเป็นพรรคใหญ่อันดับ6ที่ส่งลงเลือกตั้งคราวนี้
ครับ ครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าแลนสไลด์ขึ้นมาเนี่ยต้องมี300เหมือนกัน
ก็250ก็ถือว่าแลนสไลด์แล้ว
210นะ
ครับ
นี่มีความหวังแลนสไลด์นะฮะพลเอกรังสีเลยไปอยู่อันดับปาร์ตี้ลิสต์สักไกลเลยอันดับ10เลยอ่ะ ต้องได้2 ล้านคะแนนมั้งเนี่ยพลเอกรังสี
ผมไม่ได้กะ2ล้านคะแนนเพราะแบบนี้นโยบายพรรคเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ทั้ง4ข้อเนี่ยมันสามารถที่จะแก้วิกฤตใหญ่ของประเทศได้ซึ่งขณะนี้เรามีวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ
วิกฤตการคอร์รัปชันการฉ้อราษฎร์บังหลวงวิกฤตความมั่นคง
ชายแดน
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใน4ข้อของเราเนี่ย2ข้อแรกเนี่ยคือการสร้างเมกะโปรเจกต์นะครับ2ข้อหลังเนี่ยก็คือข้อ3ข้อ4เนี่ยคือการแก้วิกฤตคอร์รัปชันที่เราจะแก้กฎหมายว่าการ
ครับ
คอร์รัปชันเนี่ยประหารชีวิตทั้งผู้ให้ผู้รับแล้วโทษประหารนะไม่มีการลดโทษ
ประหารชีวิตเดี๋ยวคุยรายละเอียดนะ ฮะแล้วก็การปฏิรูป
แล้ว
กระบวนการยุติธรรม
ครับตั้งแต่ตำรวจจนถึงกรมราชทัณฑ์ นะครับต้นน้ำถึงปลายน้ำผมถึงต้องการเสียงข้างมากไงฮะ
ครับ ฮะ เพราะว่า จะเลือกให้พลเอกรังสีมาเนี่ยต้องเลือกเยอะเลยนะฮะเพราะนั้นพออยู่ลำดับที่10เพราะว่าปกติพรรคอื่นแคนดิเดตนายกเนี่ยเขาอยู่1อยู่2อยู่1อยู่2กันหมดเลยนะ
ครับ ครับ
เราอยู่10ต้องมาต้องเลือกเยอะเลย
คือแบบนี้ผมกำหนดไว้ว่า1 ถึง 9เนี่ยจะต้องทำงานนิติบัญญัติคือการไปทำให้นโยบายข้อ3ข้อ4เราสำเร็จ
ครับ มันต้องผ่านกฎหมาย
ต้องแก้กฎหมายอันนั้นเป็นอำนาจนิติบัญญัติแต่ข้อ1ข้อ2ในการสร้างเมกะโปรเจกต์เนี่ยคืออำนาจบริหารซึ่งผมจะเข้าไปผลักดัน
ครับ เป็นรัฐมนตรี
ก็เป็นนายกก็ได้
เป็นนายกก็ได้เป็นรัฐมนตรีก็ได้
ครับ ถูกครับ
นี่นะฮะ พลเอกรังสีเนี่ยผมต้องถามเลยเพราะว่าเรื่องสถานการณ์ชายแดนเนี่ยเรารบกับเขมรเนี่ย2 รอบรบกับกัมพูชาเนี่ย2 รอบนะฮะทั้ง5
ครับ
วันแล้วก็19 วัน
ครับ
เอาเข้าจริงนะฮะคนเขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าพรรคภูมิใจไทยนายกอนุทินเนี่ย จะได้คะแนนเพราะว่าอะไรเพราะว่า ก็ให้ไฟเขียวทหารลุยนะฮะ
ครับ
ในขณะที่พลเอกรังสีเนี่ยก็มีนโยบายชัดเจนเรื่องชายแดนก็พร้อมที่จะให้ไฟเขียวทหารเหมือนกันดูแล้วพลเอกรังสีกับคุณอนุทินเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเรื่องปัญหาชายแดนมันจะคล้ายๆกันไหมมันจะต้องแย่งคะแนนกันไหมแล้วมันไม่เพราะ
ไม่ฮะมันต่างกันตรงนี้
มันต่างกันตรงไหนเนี่ย
คุณอนุทินเนี่ยให้ไฟเขียว
ครับ
ทหาร
ฮะ
แต่ถ้าเป็นผมอะถ้าผมเป็นนายกรับผิดชอบเนี่ย
ฮะ
ผมสั่งการและผมรับผิดชอบ
สั่งการและรับผิดชอบ
ถูกครับ
เพราะว่าพลเอกรังสีเป็นทหารด้วยอ่ะ
ถูกฮะ
แต่
มันคนละสถานะนะ
คือนายกเนี่ยเป็นพลเรือนเอาเข้าจริงเนี่ยกระทรวงกลาโหมมันก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของนายกอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าความที่นายกอนุทินเนี่ยเป็นพลเรือนแต่พลเอกรังสีเป็นทหารมันต่างกันตรงนี้
ครับ ไม่ได้ต่างคือต่างจากแนวทางปฏิบัติ คุณอนุทินเป็นนายกเป็นผู้นำสูงสุดแต่ว่าให้ทหารไปดำเนินการเลยว่าจะตัดสินใจยังไงแต่ผมเนี่ยจะเป็นคนตัดสินใจ
ครับ ฮะ ครับ ตัดสินใจเอง
และผมรับผิดชอบ
ฮะ
ในสิ่งที่ผมสั่งการ
ครับงั้นที่ผ่านมาถ้าเกิดพลเอกรังสีเป็นนายกพลเอกรังสีจะสั่งการยังไงที่ผ่านมาถ้ามันจะต่างจากที่นายกทำอะ
ก็คือเอาง่ายๆว่าผมเนี่ยจะไม่มีทางหยุดยิง72 ชั่วโมง
อ๋อจะไม่เจรจาหยุดยิง
ผมต้องทำให้มันสิ้นสภาพ ในการที่เป็นภัยคุกคามของประเทศไทยจริงๆแล้วผมจะไม่ส่งเฉลย18
แต่ว่าทหารเขาได้ยึด
คนคืน
แต่เขาได้เขตแดนคืนมาเกือบ 100% แล้วเนี่ยไม่ใช่
ไม่ครับแต่ว่าวันนี้มันก็เริ่มอีกแล้วถูกไหมครับ
อ๋อ
มันยิงคอเมื่อวานนี้มันก็บอกปืนลั่น
คือ ฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราได้เขตแดนครบแล้วเนี่ยยังถ้าเราไม่หยุดเราจะโดนนานาชาติเขา
ไม่ครับ
โจมตีเราป่ะ
คือแบบนี้
ฮะ
เราได้อธิปไตยคืนก็จริง
อืม ครับ
แต่ว่าภัยคุกคามเรายังไม่หมด
อืม
เพราะว่าสแกมเมอร์ยังอยู่ทั้งในเมืองไทยยังอยู่ทั้งในกัมพูชา
ฮะ อืม ฮะ
และไอ้บ่อนมันน่ะมันเป็นสแกมเมอร์ทั้งนั้น
ครับ
นะเปิดด่านแล้วก็เปิดไม่ได้เราเปิดด่านเมื่อไหร่สแกมเมอร์กลับแน่
ครับ อืม เพราะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเปิดพลเอกรังสีเป็นนายก ก็จะไม่ยอมยังไม่หยุดไว้ง่าย
คือผมจะลุกมากกว่านี้
แล้วถ้าเกิดลุกไปขนาดไหนถึงขนาดไหนที่พลเอกรังสีคิดว่าปัญหาชายแดนมันจะหมดมันจะจบ
ผมมองแบบนี้
ต้องถึงขนาดไหนฮะ
เราเนี่ยเสียโอกาสแล้วทิ้งความชอบธรรมลงไป
อ่า
ในกรณีที่มันเอา BM21 ยิงเข้ามาในสถานที่พลเรือนเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นผมนะ
อืม
ผมมีอำนาจรับผิดชอบผมจะยิงบ่อนมันทั้งหมดตลอดแนวชายแดน
ยิงเกินไป100 กิโลด้วย
ไม่ใช่บ่อน
เอาแนวชายแดนก่อน
ตะเข็บชายแดน
แนวชายแดนทั้งหมด
บ่อนปอยเป็ดบ่อนท่าเส้นบ่อนสายตะกู
อืม
ท่าสงามผมจัดการเรียบรวมทั้งกองกำลังจำรีตาด
อันนี้คือคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีเลยใช่ไหม
คือเป็นนโยบายเพราะว่าในเมื่อมันยิงพลเรือนเราได้เราต้องยิงที่หมายพลเรือนมันได้เหมือนกัน
อ่า ครับ อืมโดยถ้าเกิดว่าที่หมายเขาไม่ได้มีทหารไม่ได้มีที่ซ่องสุมอาวุธก็ยิงได้เหรอ
ผมถามว่าแล้วที่มันยิงเซเว่นเรามีที่ซ่องสุมทางทหารหรือเปล่า
อืม อ่า
ก็นี่ไงคือการตอบโต้แบบมีสัดส่วน
อ่า
ที่ชอบพูดกันอ่ะ
อ่าก็คืออันนี้เนี่ยคือว่าคือเช็คบิลทั้งต้นทั้งดอกเลยตั้งแต่รอบแรกมาจนรอบล่าสุดเลย
แล้ว ใช่แล้วจริงๆแล้วบ่อนคาสิโนมันทั้งหมดเนี่ยมันก็ใช้เป็นศูนย์เป็นที่ปล่อยโดรน
ฮะ อืม
เป็นที่ตั้งกองบัญชาการเรามีภาพชัดเจนมันเอา
ฮะ
BM21 ไปจอดซ่อนไว้
อ๋อก็คือ
แม้ทั้งเขาวิหาร
ครับ
โบราณสถานมันก็เอาแอนตี้โดรนไปตั้งมันเอาอาวุธหนักไปตั้งเอากองกำลังไปตั้ง
อ่า ครับ อันนี้เราเห็นชัดเพราะว่าภาพมาจากทหารเขมรเขาเอง
แล้วหลักสากลเลยของทั่วโลก
อืม
ที่หมายทางพลเรือนหรือโบราณสถานถ้าคุณเอา อาวุธหรือเอากำลังทหารไปตั้งเนี่ยถือว่าเป็นที่หมายทางทหารทันที
เราก็สามารถใช้เป็นข้ออ้างในการถล่มได้
ใช่แล้วที่สำคัญทั่วโลกมันรู้ว่าไอ้กัมพูชาเนี่ยมันเป็นแหล่งสแกมเมอร์ใหญ่
อืม อ่า
และสแกมเมอร์เนี่ยมันก็อยู่ในบ่อนนั่นแหละไอ้เว็บพนันก็อยู่ในบ่อนนั่นแหละ
ครับ ฮะ
เท่ากับเราทำเนี่ย 2 in 1
อืมก็คือถ้าเป็นพลเอกรังสีเป็นนายกเนี่ยรอบที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่หยุดและจะถล่ม บ่อนทั้งหมดเลยแนวชายแดน
ถูกต้องเพราะเราต้องทำลายสแกมเมอร์ด้วยเราต้องตัดเส้นทางเงินของฮุนเซนด้วยเพราะมันมาทำร้ายประเทศเรา
ฮะ ฮะ ครับ อ่า
นี่แค่นั้นยังไม่พอนะไอ้สแกมเมอร์ในไทยเนี่ย
ครับ อ่า
ซึ่งเรารู้ตัวเรามีเส้นเงินอยู่แล้วเนี่ยต้องจัดการด้วยทั้งศึกนอกศึกใน
ไอ้สแกมเมอร์ในไทยนี่จัดการยังไง
ก็ดำเนินทางกฎหมายเรารู้เส้นเงินและที่อเมริกาส่งมาจีนส่งมาเกาหลีใต้ส่งมาสหรัฐส่งมา
เหรอ ครับฮะ ฮะ
ก็อายัด
ครับ
เรียกมาสอบสวนถ้า ดีแคลร์ไม่ได้ก็ยึดทรัพย์จับติดคุกไป
แล้วถ้าบางคนก็เป็นนักการเมืองอยู่ร่วมรัฐบาลกับพลเอกรังสีอ่ะ
ผมไม่สนใจนั่นน่ะจะนักการเมืองนักอะไร
ก็อยู่ร่วมรัฐบาลนะ
ไม่คือแบบนี้คุณติ่ง
ครับ
ถ้าคุณจะมาเล่นการเมืองคุณอาสามาแก้ปัญหาประเทศนี้เนี่ย ถ้าสิ่งใดที่มันเป็นภัยคุกคามบ่อนทำลายประเทศเนี่ยคุณต้องไม่มาอ้างแม้ทั้งญาติคุณคุณก็ต้องจับ
อันนั้นก็คือ หลักการเลยนะมันก็ต้องตรงไปตรงมา
ใช่ถ้าผมคิดว่าผมทำไม่ได้เนี่ยผม ออกมาเป็นเอกชนพลเรือนเป็นข้าการเกษียณ
ครับ กลับมาเป็นคนดูดีกว่า
แต่ถ้าคุณมาเป็นผู้นำสูงสุดคุณ ควบคุมอำนาจรัฐคุณต้องไปปฏิบัติตามกฎหมายบังคับกฎหมายถ้าคุณไม่ทำคุณก็จบ
ครับผมถามพลเอกรังสีผมว่า นักการเมืองของเราเนี่ย ไปเป็นเจ้าของบงเจ้าของบ่อนไปร่วมกับสแกมเมอร์เนี่ยเวลาไปยิงบ่อนเนี่ยก็จะลุยได้หมดไม่กลัวว่าจะมีผลกระทบอะไรต่อตัวเองต่อนักการเมืองที่อยู่ร่วมรัฐบาลเหรอ
ก็ผมบอกไงว่าถ้าประชาชนเลือกคุณได้เสียงข้างมากคุณมาเป็นนายก
ครับ
แล้วคุณกลัวนู่นกลัวนี่ครับคุณก็ทรยศประชาชนแล้วถ้าคุณกลัวคุณก็อยู่บ้าน
<laughs> ครับ
ถูกไหมครับคุณไม่ควรจะมาเป็นผู้นำอ่ะ
ฮะ
คือมันมาอ้างไม่ได้เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นการบ่อนทำลายเศรษฐกิจบ่อนทำลายความมั่นคง
ครับ
แล้วบ่อนทำลายสังคม
ฮะ
คุณเห็นไหม มันยิงจรวดมาพ่อแม่ลูกก่อกันตายเซเว่นคนตายเท่าไหร่ทหารตายเท่าไหร่บาดเจ็บเท่าไหร่พลเรือนตายเท่าไหร่บาดเจ็บเท่าไหร่
ครับ
แล้วคุณจะอ้างนู้นอ้างนี่นั้นคุณก็อย่ามาเป็นเลยเสียเวลาให้คนที่เขาจัดการได้มาเป็น
นี่อันนี้ชัดเจนนะฮะ
ครับ
ไปดูประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ส่งเดลต้าฟอร์สเข้าไปจับประธานาธิบดีมาดูโรคนไทยก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
ครับ
ฮุนเซนนี่ก็เป็นเหมือนหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์เหมือนกัน เราสามารถทำแบบทำได้ไหม
คือแบบนี้กรณีทำไปจับนะเวเนซุเอลากับภรรยาเนี่ยอันนี้ยังไม่ชัดนะ
เหรอฮะเพราะ
อ้าวเพราะเรายังไม่รู้ไงว่า
ว่าทรัมป์เนี่ยไปตั้งข้อหาเขาว่าเป็นหัวหน้าแก๊งยาเสพติด
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินด้วยศาลแต่ไอ้ฮุนเซนมันทำกับเราเนี่ยสายตาชาวโลกกับคนทั้งประเทศเราเห็นนะเพราะอะไร
เพราะว่า
อยู่ดีมันเอาจรวดเอาปืนใหญ่ยิงเข้ามาในดินแดนของที่เป็นที่ตั้งพลเรือนแล้วมีการตายจริงไอ้ห่าเนี่ยมันเป็นฆาตกร
ครับฮะ ฮะ ครับนานาชาติเขาอายัดทรัพย์หลายคนด้วยเฉินจื้อก๊กอานอะไรต่ออะไรทุกเนี้ย
ครับถูกต้อง ไอ้นั่นคือสแกมเมอร์
แล้วถ้าพลเอกรังสีเป็นนายกเนี่ยพลเอกรังสีส่งชุดซีลชุดอะไรเข้าไปลุยได้เหรอ
คือประเด็นนี้ต้องตอบนี้ก่อนคุณติ่ง
ครับครับ
ฮุนเซนมันผิดกฎหมายไทยแน่เรานำมันมาขึ้น ชดใช้ในขบวนการกฎหมายไทยได้แน่แต่กรณีขีดความสามารถกองทัพเราจะได้เท่ากับสหรัฐหรือเปล่านั่นคือ
นี่
อีกปัญหาหนึ่ง
ครับ
ต้องแยกประเด็นนะ
ฮะฮะ
คือฮุนเซนเนี่ยเราสามารถที่จะดำเนินคดีกับมันได้ 100%
คดีก็คือ
เพราะมันฆาตกรรมคนไทย
ที่เป็นผู้ก่อฆ่าคนไทย
มันเป็นฆาตกรเอาง่ายๆ
ฆาตกรรมคนไทย นะฮะ ส่วนหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยต้องประเมินดูว่าเรามีกำลังที่จะทำได้อย่างอเมริกาหรือเปล่า
คือไอ้ตัวฮุนเซนที่จะเอามาขึ้นศาลเนี่ยต้องดูศักยภาพของเราว่าเราสามารถเอามันมาได้ถ้ากองทัพบอกสามารถมาได้ก็จัดการ
ครับ แล้วนานาชาติเขาจะยืนมองดูเราทำเหรออาจารย์เพราะว่า พลเอกรังสีฮะเพราะว่าเราไม่ใช่ประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกา
อ้าวก็ในเมื่ออเมริกายังทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้
อเมริกาเขาเป็นมหาอำนาจแล้วเราทำเราโดนแบนแน่นอนเลยโดนต่อต้านโดนประท้วงแน่นอนเลยไหม
ก็อยู่ภายใต้ก็เดียวกันอ่ะ มันต้องมาตรฐานเดียวกันเนี่ยคุณติ่ง
นะฮะ
ถูกไหมก็อเมริกาเขาถือว่าเขาเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งในฝั่งประชาธิปไตยนะ
อืม ฮะอืม
แล้วเขาเหมือนกับว่าเขาก็ UN ก็อยู่กับเขาอ่ะเอาไม่เห็น
ครับ
UN โวยวายเลย
อืม
แล้ว UN จะมาโวยวายเราได้ยังไงถ้าเราทำ
ฮะ
แล้วความผิดของฮุนเซนน่ะชัดเจนกว่า
ครับ
ทำชัดเจนกว่าประธานาธิบดีเวเนซุเอลานะเพราะประธานาธิบดีเวเนซุเอลายังไม่ได้ตัดสินแล้วเรายังไม่เห็นหลักฐานนะ
ฮะ อ่า ฮะ
แต่ฮุนเซนนี่มันทำความผิดสำเร็จแล้ว
ฮะแต่เงื่อนไขของประเด็นสีคือเรามีศักยภาพที่จะทำได้อย่างนั้นหรือเปล่า
ถูกต้อง
อืม
ไอ้นั่นคืออีกโจทย์หนึ่ง
ครับนี่นะฮะก็ เฉินจื้อวันนี้เขมรส่งเฉินจื้อให้จีนแทนที่จะส่งให้อเมริกาเขาส่งให้จีน
ครับ ครับ
เรามองดูเนี่ยนะฮะก็เท่ากับว่าเฉินจื้อเนี่ยมาโดนยึดทรัพย์ไปในประมาณล้านล้านเลยนะฮะทั่วโลก
ครับ
ของเราในปปงเราเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยยึดไปประมาณสัก370กว่าล้านเท่านั้นเอง
ครับ น้อยมาก
น้อยมากนะฮะ
ครับ
แล้วเราเนี่ยยังไม่ได้ออกหมายจับเบนสมิธเลยพวกสแกมเมอร์อย่างเงี้ย
ครับ
พลเอกรังสีมองดูข่าวนี้แล้วเนี่ยมันสะท้อนอะไรฮะ
มันสะท้อนง่ายๆว่ามันมีผู้สมคบคิดในประเทศไทยที่เป็นพวกสแกมเมอร์
อืม อืม
แล้วดันมีอำนาจ
ครับ
มันถึงไม่เดินไปไหนไงเพราะจริงๆตามเส้นเงินที่เขาแจ้งมาจาก
อืม อ่า อ่า
สายต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นหลิวจงอี้หรือก็เป็นสหรัฐเนี่ย
ฮะ อ่า ครับ
200,000 ล้าน
อืม
คุณติ่ง
ฮะ
200,000 ล้านเนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
อยู่ในบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์กับธุรกิจอย่างอื่นเรายึดมาได้แค่10,000
ฮะ ครับ
ล้านเอง
หมื่นล้านนี่หลายคนนะหลายกลุ่มนะ
10,000 ล้านนี่คือ 10,000 ล้านนี่คือเงินสดกับ asset ที่ asset ด้วยนะไม่ใช่เงินสดล้วนๆนี่ไงก็ผมนึงบอกว่ามันอันตราย
อ่า อ่า ครับ ใช่ฮะอืม อืม ฮะ
เพราะเงินสแกมเมอร์ไอ้ตัวเนี้ยผมเป็นหัวสู่คือการเลือกตั้งไป69เนี่ย
ครับ
ถ้ามันมาทุ่มซื้อเสียงเราจบเลยนะ
โอ้
250 คนเนี่ยลงทุนแค่ 12,500 ล้านผมให้หัวละ50 ล้าน
ถ้าเอาเงินจากสแกมเมอร์นี่เงินน้อยเหลือเกิน
ใช่แล้วตอนนี้มันแจกกันหัวละ 5,000 แล้วเริ่มแจกแล้ว
ฮะ ถ้าสัญญาณอย่างเขมรเขาจับเฉินจื้อเนี่ย แสดงว่าเขมรเขาก็หนีไม่พ้นเหมือนกันนะคือเฉินจื้อเนี่ยเขาก็ช่วยฮุนเซนมาเยอะ
ไม่ใช่หนีไม่พ้นคือ ไม่คือคุณติ่งไม่มีสัจจะในหมู่โจร
อ่า
ใช่ไหมอเมริกายึดเงินไปแล้ว
อืม อืม
คุณติ่งบอกว่าอ้าวแล้วทำไมไอ้ฮุนเซนมันถึงส่งให้จีน
เออ
มันคง balance กันอ่ะ
ครับ
อเมริกายึดเงินไปก็เลยส่ง
ก็ถือว่าได้เงินไปแล้วเยอะเยอะแล้ว500,000 ล้านแล้วมั้ง
ก็ส่งให้เฉินจื้อให้จีน
อ่า
แต่ว่าถ้าถามว่ามันเป็นคนหักหลังมันก็นิสัยฮุนเซนแบบนี้
ครับว่าหัก
คุณจะไปอะไรกับมันไม่ใช่ว่ามันกลับตัวกลับใจนะมันเอาตัวมันรอด
เออ ครับ แล้วเราจะทันเขาไหมเนี่ย ถ้า
ก็ผมนึงบอกไงนายกคนที่33เนี่ยสำคัญมาก
อืม
ถ้าคุณได้นายกที่มันเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์คุณก็จะเป็นทาสไอ้ฮุนเซนแบบนี้
ครับ อ่า
ทำอะไรกับมันไม่ได้
ครับ
ลบกันจิ๊ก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 หยุดลบกันจิ๊ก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 หยุดเห็นไหม
ฮะ ฮะ
เงินขนาดเขาเอารายชื่อนักการเมืองนักธุรกิจนะ
อืม
ข้าราชการมายังไม่กล้าทำอะไรไง
อืม
คุณคิดดูนะคุณยึดเงินได้ยึดทรัพย์มันได้แค่10,000 ล้านจาก200,000 ล้านเนี่ยแค่
ครับ
0.5%
ยังไม่พอเอามาจ่ายให้กับคนที่เสียหาย
ครับ
ในเมืองไทยเราเลย
ถูกฮะ